ก็ไหนไม่ขีน <hi> <laughs> ี่มือนี่นางข้เอามักใม้ไปผักพูใยูน้าป่าเอามะหยเขียดฟืนเขียดบ่ได้บาโดยโดยโอ้เอย่่าบัวาบอปลาปาเบาไม่เบาไม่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 เอาเบาไม่ใส่กหมปิโดยอิดาเชเอามักไม่ไปผักพูใหญ่บ่มือนี้

โอ้เก่งเว้ยโอ้โอ้เก่งไลยปะตบมือบางบังแม่อหวก่อนเนาะเนาะอย่าคือแน่นนะรถสิ่เรไปกันเลยพี่น้องดูบ้านน้องดูเขาทางบ้าน้องดูคือกันเนาะไกลพอไหมไกลทางเขาน่าอ่ะ ใจพออยู่นะอดีโบโอพี่น้องเอ้ยกบลิโชใชไซอมดินี่ว่าเรเข่ามาเหือดน,นะคนจักปกติยามหน้าราสิมาครับนะโกดสิบักยามเกี่ยวเขาเกี่ยวยังราสินหอบเทื่ยนคำมหือดเนาะกันเลยกะเอาวัดเล่าหนาใจอยู่นะเพราะว่าอันนั้นเห็นอดีบโอเฟดก็นเลยบลิโใสย่ยามมาเล้วขาตัดเข่า แคานี่เขาก็คือสีบทท่านแดดเขาได้เนาะพี่น้องเขากระซูกลายแดดแแต่ว่ามันกระสีหยากน้ำพนนี่นะพนตกมึดมึดมึดเดืดเนาะพี่น้องมือนี่กระตกแล้วมาแดดในส่วนคำคำนี่แหละขันมันแดดมาเลยแต่บูเทียนนี่เขาแลดดหมดแล้ว hên nào bảo hên quay nhảy nào bảo nhảy yêu hứa anh không chắc đó thả gần khi mà nãy à vì đó เดาละบ่ไก่ละบ่เกี่ยวเขาเกี่ยวน่ะข่าฝนเนาะโอ้วันนี้ฝนใหญ่ยืนเอ็ดโคโรอยู่โอ้ไก่เด้อยี่พอพ่อเอาเด้อมื้อื่นก็ได้เอาแน่นิทานไอติดอุทานน่องเน่เราบอกไม่เพราะง่า่เพราะง่ายนี่นี่นี่ว้ายลึกไหนช่งได้เฮ้ยไป โอซื้อได้อยู่คิดเง้ยจะคือว่ามาดซื้อซอยนอกนี่นะคือว่ามาดซื้อบางไม่ซอยหนองฮะเขื่อยดีใจแห้งมาฮะผัวใหญ่เดินไปก่อนหนองละบ้านเออได้ยังมาผ่าผัวใหญ่กับบ๊อเก้ยผัวใหญ่จนสีมืออะไรโอ้ยเออไปเดิน เด่นลากระโปรงตัวก็เป็นเนี่ยน้ำแปลงดีๆนันติ้นิ่งๆเอาหมักไม้มาให้พ่อพี่น้องตัวบลาอันนั้นปลาอันนั้นเอื่อยรักสื่อมาแต่ตัวเกล็ดปลารักสื่อมากล้าเติมเนาะพี่น้องก็ได้แบ่งมาให้อีพ่อหนําสื่อมาเฟื่ออีพ่อหําโอ้แล้วเราเหรอเฮ้ยบ่แม่แล่เราบนนี่นะพ่อแด่เระบนนี่ยังแจะมาอุ้ยเห็นตะตู่ด้วยมอนี่

อ๋อส yeah, mm ีด hmm. wow. yeah. yeah, right. yeah, yeah, oh, ้อยู่บริเวียกันเขาคือจังสีเดอว้ยะยาอีเอาเขาไก่ได้นะพอใหญ่เติมน้ำมันเลยไม่ใบมื่ออะไรบ่นี้เฮคิดวัจิโพไม่ใบน้าเทียดกไม่เมื่อยมานั่งปอกปกใหม่กินคิดในใจกดสีออกมาน่ะะโอละยางมื้ออะบอโอแชพป่ะัเไม่ใบพทโอ ก็สิบอลเมื S <S Yo, <Liberty. S 1> ่อเฮือนคิดว่าโอ้ยพอแล้วคือสิย่างมัดเข่าอยู่หรอกป่านนี่เพราะว่าปกติเราเมื่อหอดเทือนจะมาคำมาเมื่อพอได้แบบว่าขึ้นแต่เบียกไปไหมกับปอกินมากไหมพอได้มีแห้งวะอ้อมืออื่นกับมัดเนาะมือฮือกับพนได้นี่เนาะโอ้พลนมัดเดี่ยวตอนเสร็ตอนแดี่ยวพลด้วยมาจ๊กป๋อม่ได้เอาวะกัตตัสหายบ่เมื่อนี้พอได้มัดใช่ไหมอ สามจากักสิบไว้วันแดวจะได้เนาะเฮ้ยบางตีเข่าแถวนี่หันมันสิขอบถิ่มเป็นละพีนออ่น้องเอ้ยโอ้แถวนี่เข่าฝนนับเนี่อน้อง่อเนาะโลดไฟเคยมาฝนอ๋อมวนขนาดเนาะล่างเบิร์ดเดะพ่อมักไมมหันยาก็กินโหลด เขาเข้าศุกเบิดแต่ได้พี่น้องแถวนี้จนขอบน้ำนอแดงแบบแดงขอบเลยล่ะภาษาน้ำพนนี่เด้ไปกันเลยจุดสีดมนะอู้สะออนห่วงเขาพี่น้องเอหูน้ำพวงงามพวงใหญ่ดิเขาหน้าดำพร้อมเนี้ยนี่นะเขาหน้าดำแถมเขาพันขาวอีกห่วงนะ่วงใหญ่มิดงามได้เขาพร้อมอู้ บรรยากาศยามแดงพี่น้องไปตะมวนเนาะโอ้เสียงจักลังแอ็ดเอดเอ็ดอยู่กะทางนี่ว่าท่านมีไผ่เข่าได้่เนาะพ่อเนาะว่าท่านเดาพ่อคนเนาะอือไปเมื่อสิ้นเมื่อวะไปเมื่อปะขี่รถน้ำพู้ใหญ่ผัวไปไปโอ้ขี่บ่ได้พู้ใหญ่ขาจักโอ้มวนขนาดลูกสาวกันเลย สิไปปีนขึ้นของพ่อใหญ่เจ้านอยกระพาพ่อใหญ่สิได้ประมาณแจ็คสอพ่อลอยวะนะคิดว่าลอยปโอ้เปยังสิบหลายสามสี่สิบปบบยังกะกี่เออสี่สิบหกแมนเบิดบอนาละเทน น่าดามผมเนาะเขากระบาดฝ่ายนุ่สีขาวอยู่ได้ตัดมัดเน้วมันขอบเลยเนาะขอบแห้งซูกแห้งเนาะมาด่บไปอันนั้ไปขี่น้ำเมยไม่ไหวปะโอไม่ไม่ไหวผัดย่างเมื่อนะ ไปเมื a, ่อลบรถพอไงก่อนนี่ตะกุก่นท่านตะตุกที่บ่อสานพลดีนะพากันเลยเนาะอ่าเมือนี้ก็ขึ้น สิตาตายก็คือจักบราณนะมือเดียวใครบางคนก็ไดลยอ้า่าหลายพอพอโอ้หอยได้กูอ่ะว่าจักพ่อจ้าวอีเดน่อยตีขอสีแบกมาหายโอ้สีแหงหายยังคอยแหงสีอันสอนซองยังมือเดียวมามาลูกมายัง เราเอาจักแล้วเรายังสีดมมาพี่มาพี่แดน,หนไหนฝนอยากแดนเมื่อนะมาไหนไปแดนเจ้าหน้าเมียไปหาเปลาม่วนเฮ้ยอ้า,เอาวเ,าเรา,าบ่พา,ากันขี่วันนี้จะปวดเหี่ยวจะเหี่ยวติดดกไปนั่งร่องเหี่ยวอา้าวคือจะเหี่ยวเราบางอย่างนี่คือจะเหี่ยวเราบางอย่างไปอา้าวขี่ตัวก็เป็นเลย โขเควันนี้สีแดงเอาวันนี้ฮะยังกะเป็นยังแดนฟ้าเจา<ม>้าบัโอ้เอ้ยทานเอ้ยเอ้ยไปไปแดนน้ำเงิยไป<ม>โอ้อยากเลน่นเอาเอาเดนกะเดนว่างลมเลิกไปไปโบเดนโบเดน<ม>เค็ดดินทรายหมดเลยเออหนึ่งขาหกไปหนึ่งขาหกเออม้วนได้จ้ะวะว่ย่อมขี่ไปไปเออ พ่นดับแล้วดับเด็กนึ่งสองสามแดนอะไนีอู้หูหนาแทนนนะีเป็นตำรวจเนาะไปไปคืนคืนรถแม่คืนรถแม่ค่ำแลนี่เออจังไรน,นะมันค่ำละอ้าวเด็กหน่อยสองคนนี้จะได้จะปรับยไปอยากเป็นรถปั๊ก ไปเด่นอุตโตสีเด่นหดใช่ไะไปไปไป <c oughs> <c oughs> อีดาเอ้ยพานออกมาขึ้นรถนะลูก้งคำมาลงมาพอย,อยายมืออาา่อะเระหาใบมันสีคำใบไปะปะขึ้นรถลูกป่ยอะไปไปไป <c oughs> จะไปเดินเที่ยวกันพ่อใหญ่ไปไปยังเหรอพ่อใหญ่ไปฮะไปเดินเจียงเอ๋ยโบไปเพื่อกับพญ่อมไปนะเออพระเขาไปเดินเที่ยนพ่อยเอ๋ยโบไปสับเน่โอ้โบไปกับโบยื้อนะบาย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 กระต้องเคยเขาเอย่างจะบ้าหญ่ขึ้นหอดีเด้อไก่ๆเทื่ยงพ่อใหญ่เด้อ มกัมอปนเนานงไมับมาไปไปไปใหญ่ผูไปแล้วเบอรืนกะโปงเพื่อนหันแดมันสิขืนบลไอกระโปงตัวเนี้ยข้นหนดยากยาอ้าวเอาหัววน กายกับนังกายไปไปไปผูดเอื้อยเด่นเอาพะบะเฮคือบอกคืนน้ำพอหญ่ละจะเป็นมากแลนเนอมาแต่น่ากระเดนรนวาบังโดมเด้อ